เราจะไปไหว้ไหว้ปู่พญานาคอยู่ค่ะไปเที่ยวกันครับ หลับเก่งมาก หลับเก่งมากค่ะ ในระหว่างทางคาร์โลก็คือหลับเลย ถึงวัดแล้วครับถึงตื่นแล้วเหรอลูก
พญานาค
ไปไหว้ปู่นะ
ไปไหว้พระ
เออเดี๋ยวไปย่างไปซื้อดอกไม้มาไหว้ทุกคนเขาสิไล่ตัว
อันนี้สองเนาะ
เลขเราวันนี้ เลขเราวันนี้
โดย อันนี้สองเนาะ
ค่ะ
โดย อันนั้นน้ำอันนี้
สาม ทุกคนลืมเอาไฟเบอร์มาสิบอกว่าวัดเนี่ย
เวียงจันทน์โมทนาปัจจัย ความสั่งหาสีพันกีบอนุโมทนาสาธุบุญสายธรรมศรัทธา
ทุกคนน่าสิจำได้นะคะก็คือ เราเอาไฟเบอร์แบบเป็นกล่องเป็นแพ็กเกจกล่องที่มีสามรสตอนนั้นที่แรก
แม่โอบ
ๆเลยที่ทำไฟเบอร์อะก็คือมาขอพรกับปู่อยู่นี่นะคะเดี๋ยววันนี้ก็จะมา
ตั้งพร้อมด้วยครอบครัวโมทนาปัจจัยคำพันสีหาคำ
ขอยอดธุรกิจปู่ให้มันแบบเฮงๆปังๆนะคะ
พร้อมด้วยครอบสาธุได้ไปเมืองจากการสลายวัตุปัจจัย
เดี๋ยวจะให้ โชคทุกคนไปจุดกัน
มาลาวแบบน่ารักมากทุกคนเลย ขอถ่ายรูปตลอด
ฮ่าว่าสิเกิดหยังขึ้นก็ตามแต่เราต้องจุดธูปเลขก่อน วัดเนี้ยคือเอาไฟเบอร์เป็นกล่องมา ตอนที่แพ็กเกจกล่องออกแบบแรก
ใช่ เรียกว่าเปิด
ๆ เลย
เปิดเลยว่ามีแบบแบบกล่อง
สองปีที่แล้วทุกคนเพราะฉะนั้นไฟเบอร์เราทำมาสองปีแล้วจนเป็นแพ็กเกจแบบ
ก็คือเอามาถ่ายตรงนี้คือยังไม่ได้ขายเลยนะ
แบบสวยๆแม่นบ่ทันได้ขายเลยทุกคนแล้วมาขอพรแล้วก็ตอนนี้คือแตกแตนมากๆใช่
เอามาแบบ มาถ่ายมาขอพรก่อนใช่ นี่คือเป็นแพ็กเกจใหม่แล้วแต่ไม่ได้เอามาไม่มา
ไม่ได้เอามาเสียใจ ตัวไหนพี่น้องหู
สามแปดห้า
วายแปดห้าเลขรถเราเลย
ใช่
จบ
สิว่าออกเลขไทยด้วย
ปิดคลิปนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สาธุเด้อปู่
ขึ้นรถคือหลับครับ
ก็ลืมมาไฟเบอร์มา
พอพอรถจอดก็คือตื่นครับ
เอามาหัววะ
ป๊าดหูครับฮะ
แก้มแดงแก้มไว้ใส่หมวกได้ไหมไอ้อยู่
เออ
ถึงวัดแล้วค่ะตื่นแล้ว
เอ้ย
มาเที่ยว
น่ะ
เจ๊หยังดอก
เอ้ย
ยิ้มมันน่ะเนาะ
ขนาดเขานอนมันจะตื่นได้นี่
เออได้เดี๋ยวนอนบุดเดียวหนึ่งฮอดบัดแล้วตื่นปั๊บเลยเนาะโอโต้เลยเนาะ
ตัวเองไม่ไหวใช่ไหม
ไหว้ให้ตัวเองไหว้ก่อนเลย
เออ
ไปบูชาดิ
คือบูชาดิ
คัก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 เออมีหมูมาขอถ่ายรูป
เอามาจับมาถ่ายเลย เอา
ว่าน่ะ
เอามังกล้องมังกล้อง
อืมอืม
ไว้เบิ่งกล้องทางนั้นน่ะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลทางนี้ลูก
เอา
ฮัลโหลเดี๋ยวเบิ่งหมู
เดี๋ยวเบื้องหน้ากัน
โอ้เดี๋ยวเบิ่งหมูว่ะเอ้ยเพิ่นนั่นยิ้มหวาเพิ่นนั่นยิ้มหวาอ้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 า
เยัยเอาผู้
เออผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิง
สาวยิ้มใส่แม่ลูก
ผู้หญิง
แมน
ผู้สาวยิ้ม
อันนี้ผู้หญิง
น้อง
ใส่แม่
ผู้ชาย
กีตาร์
ลูก
น้องกีตา
อุ้ย
ร์
ว้ายสาวคือยิ้มหวานแท้สาวคือยิ้มหวานแท้
อายอายเขินนะ
ยิ้มหวานตลอด
ป้าเธอเขาสิซื้อมาให้แม่นะบอกว่าย
พญาสีสีสัตนาคนานาโค
โอ้
เอาไม่ใช่ปู่ศรีสัตตาเหรอ
เนี่ยพญาศรีสัตนานาโค
โอ้ก็พญาเอ่อก็ปู่ศรีสัตตานคราชที่คือฝันเห็นสีทองทอง
อ๋อเหรอ มีห้าคน
อัน
เงินเขาพอบ่
นั่นแล้ว
วันนี้มาวัดฮัลโหลเดี๋ยวบนพระเจ้า
ไว้เบิ่งกล้องนั่นน่ะ
บนมีสามกับมีแปดแล้วญาติมันล่มก็เลยทายสองตัวไปก่อน เดี๋ยวหาเบิ่งตัวสุดท้าย
ก้มกูสูงยามันสิร่วมย้อนมึงเป่านะว่าย
พญาสีสีสัตนาคนานาโค
โอ้
เอาไม่ใช่ปู่ศรีสัตตาเหรอ
เนี่ยพญาศรีสัตนานาโค
โอ้ก็พญาเอ่อก็ปู่ศรีสัตตานคราชที่คือฝันเห็นสีทองทอง
อ๋อเหรอ อาสาธุฮัลโหลสาธุ สาธุเลยเหรอ โอ้มาวัดเลย โอ้สาธุ
โอ้แข็งแรงแข็งแรงไม่เจ็บไม่ปวดนะคร
สาธุยังลูกสาธุเร็ว
อ่าสาธุเลย
ับ
วัดอะไรนะเนี่ย
แม่สีเมืองไหม
โอ
สาธุมา
้ อ๋อ
เป็นศาลหลักเมืองของประเทศเพิ่น